สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องสหกรณ์เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูเรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องของสหกรณ์ข้อที่หนึ่งความหมายของสหกรณ์สหกรณ์หมายถึงกลุ่มบุคคลที่มีการจดทะเบียนตามกฎหมายโดยมีบุคคลตั้งแต่สิบคนขึ้นไปมีจุดมุ่งหมายความต้องการทางเศรษฐกิจร่วมกันโดยเข้าร่วมด้วยความสมัครใจร่วมกันรับผิดชอบและดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าหมายโดยหลักประชาธิปไตยโดยไม่มุ่งหวังผลกำไรและแบ่งปันผลประโยชน์อย่างยุติธรรมภาพทางขวามือก็คือ ตัวอย่างของสหกรณ์นะครับนักเรียนใครคือบิดาแห่ง การสหกรณ์ก็คือโรเบิร์ตโอเว่นเป็นชาวอังกฤษเป็นผู้ให้กำเนิดสหกรณ์แห่งแรกของโลกได้แก่ร้านสหกรณ์แห่งเมืองรอสเดล สอง ลักษณะของสหกรณ์สหกรณ์ต่างๆที่จัดตั้งขึ้นมีลักษณะสำคัญดังนี้ลักษณะของสหกรณ์ข้อที่หนึ่งต้องเป็นองค์กรของกลุ่มบุคคลมิใช่ของคนใดคนหนึ่ง สอง การรวมกลุ่มต้องเป็นไปโดยความสมัครใจของสมาชิก สาม มีการประกอบกิจการเช่นผลิตจำหน่าย สี่ เจ้าของคือสมาชิกของสหกรณ์ทุกคน ห้า ควบคุมการดำเนินงานโดยใช้หลักประชาธิปไตย หก ตอบสนองต่อความต้องการทางด้านเศรษฐกิจของกลุ่มสมาชิก ต่อไปเรามาดูข้อที่สามหลักการสำคัญของสหกรณ์สหกรณ์มีหลักการสำคัญที่นำปฏิบัติได้ดังนี้หลักการสำคัญสหกรณ์ข้อที่หนึ่งหลักความสมัครใจเปิดรับสมาชิกโดยไม่มีการแบ่งแยกเพศเชื้อชาติศาสนาการเมือง สอง หลักประชาธิปไตยสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของในฐานะหุ้นส่วนร่วมกันมีสิทธิออกเสียงและเสนอแนะอย่างเท่าเทียมกัน สาม หลักอิสระสหกรณ์ดำเนินงานโดยอิสระไม่มีรัฐบาลหรือองค์กรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง สี่ หลักการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจ สมาชิกมีส่วนร่วมในการลงทุนกำกับดูแลเงินกองทุนสหกรณ์ ห้า หลักเพื่อชุมชนและส่วนรวมดำเนินการเพื่อผลประโยชน์ของสมาชิกทุกคนให้มีความเข้มแข็งมั่นคงพึ่งพาตนเองได้ หก หลักการส่งเสริมการศึกษาอบรมให้ความรู้และการศึกษาอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะการทำงานแก่สมาชิก เจ็ด หลักความร่วมมือระหว่างสหกรณ์ด้วยกันสร้างเครือข่ายของสหกรณ์โดยร่วมมือกันทั้งในระดับท้องถิ่นภูมิภาคและระดับชาติ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่ประโยชน์ของสหกรณ์ประโยชน์ของสหกรณ์ข้อที่หนึ่งลดปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง สอง เพิ่มอำนาจในการต่อรองทั้งด้านการซื้อและขายสินค้าของสมาชิก สาม ส่งเสริมความรู้ให้กับสมาชิกทั้งในการผลิตสินค้าและการเกษตร สี่ เป็นแหล่งจัดหาเงินทุนกู้ยืมให้กับสมาชิก ห้า พัฒนาให้คนในชุมชนมีความรู้ด้านการผลิต การควบคุม และใช้เงินทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุด หก ทำให้คนในชุมชนมีสภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต่อไปมาดูหัวข้อที่ห้าประเภทของสหกรณ์ สหกรณ์ในประเทศไทยแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทคือ หนึ่ง สหกรณ์การเกษตร สมาชิกที่เข้าร่วมคือเกษตรกร สหกรณ์แห่งแรก สหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยมีชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ มีพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เป็นนายทะเบียนสหกรณ์ และเป็นบิดาของสหกรณ์ของไทยด้วยนะครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์การเกษตร ให้สินเชื่อเพื่อการเกษตร ส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตร แก้ปัญหาพ่อค้าคนกลาง จัดหาเงินทุนและรับฝากเงิน จัดหาตลาดเพื่อจำหน่ายผลผลิตของสมาชิก ภาพทางขวามือก็คือตัวอย่างสหกรณ์วัดจันทร์ เป็นสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยนะครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูประเภทของสหกรณ์ที่สองก็คือสหกรณ์ประมง สมาชิกที่เข้าร่วมก็คือชาวประมง สหกรณ์แห่งแรกคือ สหกรณ์ประมงพิษณุโลก ต่อไปเราดูบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์ประมง จัดหาอุปกรณ์เกี่ยวกับการประมงมาจำหน่ายให้แก่สมาชิก ให้ความรู้ด้านการทำประมงแก่สมาชิก ให้สินเชื่อแก่สมาชิก จัดหาตลาดเพื่อจำหน่ายผลผลิตของสมาชิก ภาพทางขวามือก็คือตัวอย่างสหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด เรามาดูประเภทของสหกรณ์ประเภทที่สามก็คือสหกรณ์นิคม สมาชิกที่เข้าร่วมก็คือเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง สหกรณ์แห่งแรกอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเป็นสหกรณ์การเช่าซื้อที่ดิน ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์นิคม ดำเนินการจัดสรรที่ดินแก่ราษฎร ดำเนินการจัดหาสินเชื่อ จัดสร้างปัจจัยพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวก ส่งเสริมอาชีพ ภาพทางขวามือก็คือตัวอย่างสหกรณ์นิคมท่าแซะจำกัด ต่อไปประเภทของสหกรณ์ประเภทที่สี่คือสหกรณ์ร้านค้า สมาชิกที่เข้าร่วมคือกลุ่มผู้บริโภคที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน หรือสถานที่นั้น สหกรณ์แห่งแรกจัดตั้งโดยชาวชนบทอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วล้มเลิกไป ต่อมารัฐบาลให้จัดตั้งขึ้นมาใหม่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์ร้านค้า จัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้แก่สมาชิก จำหน่ายสินค้าในราคายุติธรรม แก้ปัญหาความเดือดร้อนในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพทางขวามือก็คือตัวอย่างสหกรณ์ร้านค้ามสทจำกัด ต่อไปเรามาดูประเภทสหกรณ์ประเภทที่ห้าคือสหกรณ์ออมทรัพย์ สมาชิกที่เข้าร่วมคือผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน หรือผู้ที่ประกอบอาชีพเดียวกัน สหกรณ์แห่งแรกคือสหกรณ์ข้าราชการ สหกรณ์จำกัดสินใช้ ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์ ส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการออม ให้บริการกู้ยืมเงิน รับฝากเงิน ภาพทางขวามือคือตัวอย่างสหกรณ์ออมทรัพย์ครัวราชบุรีจำกัด ประเภทของสหกรณ์ประเภทที่หกก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียน สมาชิกที่เข้าร่วม คือประชาชนทุกสาขาอาชีพที่ต้องการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สหกรณ์แห่งแรก สหกรณ์เครดิตยูเนียนศูนย์กลางเทวาไม่ได้จดทะเบียน ส่วนที่จดทะเบียนก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียนแม่มูลจำกัด ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนให้สินเชื่อแก่สมาชิก ส่งเสริมการออมให้แก่สมาชิก ส่งเสริมให้สมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ภาพทางขวามือก็คือตัวอย่างสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านช่องจำกัด ต่อไปเรามาดูประเภทของสหกรณ์ประเภทที่เจ็ดก็คือสหกรณ์บริการ สมาชิกที่เข้าร่วมคือผู้ประกอบอาชีพบริการ เช่นผู้ขับขี่รถรับจ้างหรือแท็กซี่ สหกรณ์แห่งแรกก็คือสหกรณ์ผู้ทำร่มบ่อสร้างจำกัดสินใช้ ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์บริการ ช่วยเหลือสมาชิกที่ประกอบธุรกิจด้านการบริการ รับฝากเงินและให้บริการด้านสินเชื่อ จัดหาอุปกรณ์และสิ่งต่างๆที่จำเป็นต่อการให้บริการ ภาพทางขวามือก็คือตัวอย่างสหกรณ์บริการเกาะสมุยจำกัด สหกรณ์ทั้งเจ็ดประเภทที่กล่าวมาแล้วนะครับ จดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์ตามกฎกระทรวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยเป็นศูนย์กลางความร่วมมือกันระหว่างสหกรณ์ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ มีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน่วยงานของรัฐให้การส่งเสริมและดูแลการดำเนินงานของสหกรณ์ มีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เป็นหน่วยงานของรัฐในการตรวจตรากิจการสหกรณ์โดยการตรวจบัญชี มีสำนักงานนายทะเบียนสหกรณ์เป็นหน่วยงานของรัฐในการรับจดทะเบียนและสั่งเลิกสหกรณ์ ต่อไปเรามาดูข้อที่หกสหกรณ์ในโรงเรียน การจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียนจะทำให้นักเรียน ที่เป็นสมาชิกได้มีโอกาสฝึกปฏิบัติในสหกรณ์ด้วยตนเอง สหกรณ์ที่นิยมจัดตั้งในโรงเรียนได้แก่สหกรณ์ร้านค้า และนำสินค้ามาจำหน่ายแก่สมาชิก โดยมีการระดมทุนจากสมาชิกในโรงเรียนด้วยการขายหุ้น และนำเงินมาดำเนินการในสหกรณ์ โดยสมาชิกจะได้รับเงินปันผลจากยอดการซื้อสินค้าจากสหกรณ์ และจำนวนหุ้นที่สมาชิกมีอยู่ ต่อไปเรามาดูการจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียนต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการสหกรณ์ระหว่างครูนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน สอง ศึกษารูปแบบของสหกรณ์ที่จะดำเนินการจัดตั้งให้ชัดเจน ศึกษาจากสหกรณ์ต่างๆที่จัดตั้งขึ้นและประสบความสำเร็จมาแล้ว สาม จัดตั้งคณะกรรมการและจัดประชาสัมพันธ์ให้บุคคลในโรงเรียนได้ทราบพร้อมทั้งออกกฎระเบียบและข้อบังคับเพื่อให้สมาชิกปฏิบัติตาม สี่ รวบรวมหุ้นและทุนในการดำเนินการโดยเปิดรับสมาชิกที่สนใจ ห้า จัดเตรียมอาคารสถานที่และอุปกรณ์ในการดำเนินงาน หก ประชุมสมาชิกเพื่อพิจารณาแก้ไขกฎระเบียบและข้อบังคับ พร้อมทั้งร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการผู้จัดการสหกรณ์ เจ้าหน้าที่ดำเนินการเพื่อร่วมดำเนินการในสหกรณ์ ต่อไปเรามาดูข้อที่เจ็ด การประยุกต์หลักการของสหกรณ์มาใช้ในชีวิตประจำวัน หลักการของสหกรณ์เป็นหลักการที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ เช่นการใช้หลักประชาธิปไตยในการร่วมตัดสินใจ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในห้องเรียน โรงเรียน ครอบครัวหรือชุมชน การนำหลักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาใช้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เรามาดูสรุป เรื่องของสหกรณ์ที่เรียนกันในวันนี้ก็คือ ความหมายของสหกรณ์ สหกรณ์เนี่ยเป็นการรวมกลุ่มของสมาชิกตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป เพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน หลักการของสหกรณ์ หลักการสหกรณ์ก็คือการดำเนินการโดยยึดหลักประชาธิปไตย สมาชิกมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและตัดสินใจตามกระบวนการประชาธิปไตย ประโยชน์ของสหกรณ์ สมาชิกจะได้รับผลตอบแทนตามสัดส่วนของการถือหุ้นในสหกรณ์ ช่วยลดปัญหาการถูกเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ นอกจากนี้สมาชิกยังสามารถกู้ยืมเงินได้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ ประเภทของสหกรณ์ สหกรณ์ในประเทศไทยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มี เจ็ด ประเภทได้แก่ สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ประมง สหกรณ์นิคม สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์บริการ สหกรณ์เครดิตยูเนียน สหกรณ์ในโรงเรียน สหกรณ์ในโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นสหกรณ์ร้านค้า จำหน่ายสินค้าประเภทอุปกรณ์การเรียนให้แก่สมาชิกในโรงเรียน เพื่อให้สมาชิกได้ซื้อสินค้าในราคาถูก การประยุกต์หลักการของสหกรณ์มาใช้ในชีวิตประจำวัน หลักการของสหกรณ์เป็นหลักการประชาธิปไตยที่ให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ และมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หลักการของสหกรณ์จึงเป็นหลักการที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องของสหกรณ์ไปแล้ว หวังว่าคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจ สามารถไปชมคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ